ถ้าทำแล้วกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจะส่งผลช้ามาก อะไรก็ตาม ที่ต้องอดทนทำ เรื่องนี้ต้องฟังดีๆนะลูก อย่าเพิ่งไปตีความว่าแม่หว้าสอนให้คนไม่มีความอดทน ลูกฟังดีๆนะ จริงๆคำว่าอดทนน่ะ ไม่มี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำสิ่งที่เราชอบ มันจะไม่ใช่คำว่าอดทน มันจะกลายเป็นคำว่า passion ฝั่งตรงข้ามกับอดทนคือหลงใหลค่ะ และคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเขาทำสิ่งนั้นด้วยพลังหลงใหล ไม่ใช่คำว่าอดทน ไม่ใช่แค่เขาต้องทำหรือไม่ใช่แค่เขาทำเพราะมันเป็นภาระหน้าที่ คนสำเร็จ 100% นะ ลูกไปถามได้เลยลูก ในวันที่แม่หว้าต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ แม่หว้าไม่ได้ทำเพราะแม่หว้าอดทนทำนะลูก แม่หว้าเพิ่งมาเก็ตคำเนี้ย ตอนที่แม่หว้ามาเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เข้าใจแล้ว บางอย่างนะ ห้ามเท่าไหร่ก็ทำ บางอย่างนะ ประเคนยังไงยังไม่ทำเลย เหมือนแม่หว้าวันนี้แม่หว้าไลฟ์กลางวันเสร็จแม่หว้ามาไลฟ์กลางคืนอีก แม่หลงใหลกับการไลฟ์สด แม่รักศรัทธาในปุ่มนี้มาก ไลฟ์สดแล้วมีพลัง หนูนึกออกไหม หนูทำอะไรแล้วหนูมีพลัง เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด หนูมีหน้าที่เดียวคือ หาสิ่งที่เป็นความรัก หาสิ่งที่เป็น passion ของตัวเองให้เจอ หาสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันหลงลืมเวลานะลูก แล้วหนูจะสำเร็จกับสิ่งนั้น